ต้องบอกว่าล่าสุดนักร้องดังอย่างสาวเบนซ์พริกไทยนั้นก็ได้โผล่ไอจีน้องชายใบเตย หลังทั้งพี่สาวพี่เขยนอนคุกคู่จากกรณีที่มีคำสั่งฟ้องดีเจแมนใบเตยสุธีวันในคดีฉ้อโกงแชร์ฟอเร็กลบ สาม ดีกับพวกจำนวนสามข้อหา ก่อนคุมตัวส่งเรือนจำและล่าสุดน้องชายใบเตยความหวังเดียวของบ้านเคลื่อนไหวหัวใจสลายหลังพี่สาวพี่เขย ใบเตยดีเจแมนถูกส่งตัวนอนคุกโดยเขานั้นก็ได้โพสต์ภาพแรกหลังใบเตยดีเจแมนติดคุกพร้อมกับอีโมจิรูปหัวใจสลาย ท่ามกลางคนบันเทิงและชาวเน็ตที่เข้ามาให้กำลังใจอย่างมากมาย อีกทั้งงานนี้นักร้องดังอย่างสาวเบนซ์พริกไทยนั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้วหลังโผล่ไอจี น้องชายใบเตยปมทั้งพี่สาวพี่เขยนอนคุกคู่โดยงานนี้เธอนั้นก็ได้ให้กำลังใจว่ากอดแน่นๆเลย